เฉือนคมปัวโร lord edware ดาย อากาธา คริสตี้ ตอนที่ 14 ปัวโร ทำไมคุณถึงต้องถามคุณแคโรลด้วยล่ะว่า lord edware จะแต่งงานใหม่อีกหรือเปล่า ผมถามปัวโรด้วยความสงสัยในช่วงที่เรานั่งรถกลับบ้านด้วยกัน ก็ไม่มีอะไรหรอก เพียงแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปอย่างนั้น เหตุผลล่ะ ก็เพื่อจะได้รู้บ้างไงว่าทำไม lord edware ถึงได้ยอมหย่าให้เลดี้เอชแวร์อย่างกระทันหันแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะเฮสติ้ง ใช่ ผมก็คิดว่าแปลก lord edware เองก็เคยพูดให้เราฟังแล้ว ซึ่งคุณคิดว่าคุณก็น่าจะจำได้ เขาบอกว่าเมียของเขาได้พยายามที่จะหย่ามานานแล้ว เธอระดมจ้างทนายหลายต่อหลายคนมาติดต่อ แต่เขาก็ไม่ยอมท่าเดียว แต่แล้วอยู่ดีๆก็หย่าเสียเฉยๆอย่างนั้นแหละ หรืออาจจะเป็นจริงตามที่เขาให้เหตุผลเรามา ใช่ มันเป็นอย่างนั้น แต่ที่จริงแล้ว เราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าที่เขาว่าเขาเขียนจดหมายไปบอกเธอว่ายอมหย่านั้นเขาเขียนไปจริงหรือเปล่า เขาอาจจะโกหกเราด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็ได้ถูกไหม ซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสจะรู้ถึงเหตุผลในการกระทำของเขาได้เลย ถ้าลองคิดดูว่าเขาเขียนจดหมายฉบับนั้นขึ้นจริง มันก็จะต้องมีเหตุผลที่เขียนเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะเขาได้พบผู้หญิงคนใหม่ คนที่เขาอยากแต่งงานด้วย และนี่แหละ ที่ทำให้ผมต้องถามคำถามนั้นกับคุณแครอล แต่เธอก็ปฏิเสธและมาแล้วนี่ครับ ใช่ คุณแครอล ปัวโรหยุดทำท่าคิด ปัวโร คุณกำลังจะพูดอะไรอ่ะ หรือคุณคิดว่าเธอโกหก ผมดูท่าทางเธอเป็นคนตรงไปตรงมาจะตายไป ก็อาจเป็นอย่างนั้น คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ เธอเคยโกหกเราอยู่เรื่องนึง เธอบอกว่าเธอเห็นหน้าเจนวิลคินสัน ซึ่งความจริงแล้วเธอไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นทำให้ผมเชื่อว่าคำพูดของเธออาจเชื่อไม่ได้มาก นี่ผมไม่ได้หมายความว่าเธอตั้งใจจะโกหกเราหรอกนะ อาจจะเป็นได้ว่าเธอไม่รู้จริงๆมากกว่า ก็ใช่ แต่ผมว่าดีนะในการที่คนเราพูดอะไรออกมาจากความรู้สึกของตัวเอง lord edware คนใหม่ก็พูดอะไรในลักษณะนี้เหมือนกัน ฟังเรื่องที่เขาพูดกับเราเหมือนพยายามจะใช้แผนอะไรบางอย่าง ใช่ วิธีแกล้งมาบอกเราเสียก่อน ก่อนที่เราจะถาม ปัวโรพูดพร้อมพยักหน้าอย่างเห็นด้วย วิธีการแบบนี้เลยทำให้เราเหมือนคนโง่ไปเลย ใครว่าเฮสติ้งเราไม่โง่หรอกเขานั่นเองแหละที่โง่ ทำไมคุณคิดอย่างนั้นล่ะ ก็ผมลองแกล้งถามอะไรเขาไปข้อหนึ่งไง แกล้งถามว่าเขารู้จักกับคาร์ลอตต้า อดัมแค่ไหน ตอนนั้นเขาตกใจมากเลย คุณไม่ได้สังเกตหรือไง คงแปลกใจรวมทั้งตกใจเมื่อได้ทราบข่าวร้าย หรือคุณคิดว่าเขาแกล้งทำ ก็ตอบยากอยู่นะ ว่าแกล้งหรือไม่แกล้ง เท่าที่ดูก็คิดว่าเขาตกใจจริงๆมากกว่า คุณคิดว่าเขามาเล่าเรื่องต่างๆให้เราฟังนั้นเขาเล่าทำไมหรือว่าเพราะนึกสนุก ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น คนอังกฤษส่วนใหญ่มักมีอารมณ์อย่างนั้นอยู่แล้ว คนที่ชอบพูดอะไรปิดๆบังๆจะถูกสงสัย ก็เลยใช้วิธีพูดออกมาตรงๆ และเมื่อทำอย่างนั้นจะทำให้คนที่ฟัง คิดว่าเรื่องที่พูดออกมาไม่ใช่เรื่องที่สลักสำคัญอะไร อย่างเรื่องที่เขาบอกว่าทะเลาะกับ lord edware ในตอนเช้าวันนั้นใช่ไหม ใช่ เขารู้ดีอยู่แล้วว่ายังไงเสีย คนอื่นก็จะต้องรู้เรื่องนี้แน่ๆ ก็เลยรีบออกตัวไปไว้ก่อน ก็หมายความว่าเขาไม่ใช่คนโง่เหมือนท่าทางที่แสดงออกมาเลยสินะ เขาไม่ได้โง่แน่ คิดว่าฉลาดมากด้วย เอาเถอะนะ เราพักเรื่องนี้ไว้ก่อน เพราะนี่ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว ผมอยากไปพบคนอีกคนนึงก่อน3 ทุ่มด้วย คุณจะไปที่ไหน อย่าเพิ่งพูดเลย เอาไว้กินข้าวกินปลาให้อิ่มท้องเสียก่อนค่อยพูดกันใหม่ ตอนนั้นหัวสมองคงแล่นกว่านี้ เราสองคนไปกินข้าวเย็นที่ภัตตาคารเล็กๆแห่งหนึ่งแถวๆโซโห แล้วเมื่ออาหารเสร็จจากอาหารเราก็สั่งกาแฟมาดื่มกัน เฮสติ้งคุณนี่ช่วยผมได้มากกว่าที่คุณเองคิดอีกนะ ปัวโรพูดยิ้มๆ ผมรู้สึกงงกับคำพูดของเขามากเหลือเกิน เขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรทำนองนี้กับผมมาก่อน แต่มันก็ทำให้ผมดีใจ เพราะเท่าที่ผ่านมาเขามักจะทำเหมือนดูถูกความสามารถของผมอยู่เรื่อยๆ คุณเองอาจจะไม่รู้ตัวหรอกนะว่าได้มามีส่วนช่วยเหลือผมยังไง บอกให้ก็ได้ว่าคุณคอยชี้จุดให้ผมนึก ให้ผมคิดอะไรได้อยู่เสมอ ผมก็ดีใจที่เป็นเช่นนั้น ที่จริงผมเองเป็นฝ่ายได้เรียนรู้อะไรต่อหลายอย่างจากคุณ เปล่าเฮสติ้ง คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากผมไปเลย ปัวโรพูดพร้อมส่ายหัวอ้าว ผมอุทานออกมาด้วยความแปลกใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเองมากกว่า ไม่มีใครหรอกที่จะเรียนรู้อะไรจากคนอื่นได้ ทุกคนต้องใช้ความสามารถของตัวเองในการพัฒนาด้านต่างๆ โดยไม่พยายามเลียนแบบคนอื่น ผมไม่อยากให้คุณมาเลียนแบบผม อยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง แต่ก็นั่นแหละ คราวนี้คุณช่วยอะไรผมได้มากเลย ผมคงไม่มีอะไรผิดปกติไปนะ ไม่เลย คุณปกติและสมบูรณ์ดีทุกอย่าง ผมได้แนวความคิดจากคุณมากกว่า เมื่อใดก็ตามที่อาชญากรจะทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย สิ่งแรกที่มันจะต้องทำก็คือ หาทางลวงให้คนอื่นเข้าใจผิดเสียก่อน แล้วถ้าคุณเป็นอาชญากรคนนั้น คุณจะทำการหลอกลวงใครให้เข้าใจผิด ใช่ มันต้องหลอกคนธรรมดาธรรมดา แล้วคุณก็เป็นคนที่มักจะมองอะไรอย่างธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว นี่แหละที่ผมถึงพูดว่าผมได้ประโยชน์จากคุณ สิ่งที่คุณคิดในฐานะคนที่มองอะไรธรรมดาธรรมดาแสดงออกถึงอะไรหลายอย่าง อย่างน้อยผมก็รู้ว่าเจ้าฆาตกรกำลังพยายามอยากจะให้ผมเชื่ออะไรอยู่ ปัวโร ผมว่าคุณพูดให้ผมฟังอย่างกระจ่างกว่านี้หน่อยดีกว่านะ ปัญหาแรกเป็นปัญหาที่เราเคยพูดกันมาแล้วว่าทำไม lord edware ถึงได้เปลี่ยนใจยอมหย่าอย่างกระทันหัน ผมพยายามคิดหาคำตอบในเรื่องนี้ ก็ได้เหตุผลมาสองอย่าง ซึ่งหนึ่งในสองอย่างนั้นคิดว่าคงรู้แล้ว ส่วนปัญหาที่สองผมลองตั้งมันขึ้นมาถามตัวเอง ผมถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับจดหมายฉบับนั้นถ้ามีใครที่ได้ประโยชน์จากการที่ lord edware กับเลดี้เอชแวร์ไม่หย่ากัน ปัญหาที่สามตอนที่เราเดินออกมาจากห้องสมุดหลังจากที่ได้คุยกับ lord edware ในวันนั้นแล้ว คุณหันกลับไปมองหน้าของเขา แล้วก็ได้เห็นการแสดงสีหน้าของเขา มันหมายความว่าอย่างไงคุณพอจะรู้คำตอบไหมเฮสติง ผมไม่เข้าใจ ผมเริ่มงุนงงเข้าไปทุกทีแล้ว คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณไม่ได้คิดไม่ได้เห็นไปเอง ผมไม่แน่ใจว่าเขาแสดงสีหน้าแปลกๆอย่างนั้นออกมาแน่ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว มันจะเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องหาทางอธิบายต่อไป ส่วนปัญหาข้อที่สี่ที่ผมคิดอยู่ก็คือเรื่องแว่นตา เท่าที่เรารู้มาเจนวิลคินสันและคาร์ลอตต้าดัมไม่เคยมีใครสวมแว่นตาเลย แล้วทำไมถึงมีแว่นตาอยู่ในกระเป๋าของคาร์ลอตต้าดัมด้วย ผมนิ่งเงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไร ปัวโรจึงเริ่มพูดต่อ คราวนี้ก็มาถึงปัญหาข้อที่ห้า ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องมีคนโทรศัพท์ไปเช็คว่าเจนวิลคินสันอยู่ที่ชิสวิกหรือเปล่า และคนคนนั้นเป็นใคร ปัญหาทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นมันคอยรบกวนจิตใจของผมอยู่ตลอดเวลาและเมื่อใดก็ตามที่ผมสามารถหาคำตอบได้ทั้งหมด ผมคงจะสบายใจที่สุด แต่ผมคิดว่าปัญหาของเรื่องนี้มันน่าจะมีมากกว่านี้ ผมให้ความเห็น อย่างเช่นอะไรบ้างอะ เช่น ใครเป็นคนขอให้คาร์ลอตต้าปลอมตัวในคืนวันนั้น ก่อนและหลัง4 ทุ่มเธออยู่ไหน และใครกันที่ใช้ตัวอักษรย่อของชื่อด้วยตัวดีที่ให้กล่องสีทองนั้นแก่เธอ ผมพูดไปเท่าที่นึกได้ ปัญหาที่คุณว่ามาทั้งหมดมีคำตอบอยู่ในตัวของมันเองแล้วเฮสติ้ง มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรนัก นั่นเป็นข้อเท็จจริงที่แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเราลงมือสืบเมื่อไหร่เราก็จะรู้ได้ในทันที ส่วนปัญหาของผม มันไม่มีคำตอบที่แน่ชัดเอาเลย จำต้องใช้ความคิดตามหลักจิตวิทยาเข้ามาช่วยหาคำตอบ ปัวโร ผมงงไปหมดแล้ว ขอให้จบเรื่องนี้ไว้ก่อนเถอะนะ มัน3 ทุ่มแล้วนะ คุณจะไปพบใครไม่ใช่เหรอ จริงสินะ ปัวโรพูดพร้อมก้มลงมองนาฬิกา ผมขอลองโทรศัพท์ไปหาก่อนดีกว่า ดูซิว่าเขาจะสะดวกให้ผมพบหรือเปล่า ปัวโรเดินหายไปไม่นานก็กลับมาที่โต๊ะอีกครั้ง ไปกันได้เลยทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหนกัน ผมถามแล้วก็หันไปมองหน้าปัวโรด้วยความสงสัย เราจะไปบ้านเซอร์มองตากูคอนเนอร์ที่ชิสวิก ผมอยากรู้เรื่องโทรศัพท์ในคืนนั้น จบบทที่14เป็นช่วงของการสืบ